รูตรงร่องอะไรมันนิดเดียวนิดเดียวเอง
ครับ
แบบอันนี้มันยังเขาว่า มันยัง มันแข็งอ่ะ
อ่า
นะ เขาทำให้ซอฟต์ เอาไปสังเกตดูก็แล้วกัน
อย่างถ้าแข็งอย่างช่วงนี้เราต้อง ใช้แทรกสีอะไรยังไงฮะอาจารย์
ก็เอา สีเนื้ออมเทาๆอ่ะ
ครับ
คนจะใช้สีเบอร์47
ครับ
สีเบอร์47ช่วยได้เยอะ ขยี้ขยี้ผสมเข้าสีเนื้อแล้วก็มาลูบลูบลูบค่อยๆจิ้มไม่ใช่ก็เอาใหม่
ครับ
เนี่ย
ตอนถ้าเอาใหม่นี่เราต้องรอแห้งหรือเปล่าอาจารย์หรือว่าตอนนั้นเลย
ไม่มัน ไม่ต้องรอแห้งหรอก ซ้ำเข้าไปขยี้เข้าไป